คนที่กำลังจะหางาน และคนที่กำลังจะหาพนักงานหรือบุคลากรมาช่วยงาน ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของคนที่จะทำธุรกิจ เริ่มตั้งแต่งานบ้านเป็นต้นไปก็ดี ว่าจะหาคนแบบไหน หรือเราจะทำงานแบบไหน นี่คือปัญหาที่วันนี้จะพูด สองประเด็น ประเด็นหนึ่งก็คือคนที่จะหางานแบบไหน ให้ตรงกับ อาชีพหรือเหมาะสมกับเรา ทำแล้วจะดีขึ้นหรือร่ำรวยร่มเย็นขึ้นกันนั้น สองก็คือ เฒ่าแก่หรือเจ้านายหรือเจ้าของกิจการ ต้องการหาคนมาร่วมงานหรือพนักงาน ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ ว่าเราจะเลือกคนแบบไหน จะ ดีไหมหรือจะอยู่กับเราไหมซื่อสัตย์กับเราไหมซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ เหล่านี้ ถ้าเราทุกๆปัญหาของอาชีพธุรกิจเนี่ยพนักงานหรือบุคลากรถือว่าสำคัญ กันว่าธุรกิจจะรอดหรือไม่รอดนอกจาก อย่างที่ เกริ่นประเด็นว่าใครบ้างเหมาะสมที่จะเป็น อาจจะมีพนักงาน หรือจะมีเพื่อนร่วมงานหรือคนช่วยงานแล้วดี ใครบ้าง ไม่ต้องมีแล้วดีเนี่ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่จะต้องมานั่งคุยกันรายละเอียด ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องอาศัย กันว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการมาช่วย เราจะมองด้วยสายตาจะมองด้วยบุคลิกมองด้วยความรู้ความสามารถมันใช้ไม่ได้ในยุคแบบนี้ ยุคแบบนี้เขาเรียกว่ายุคของการสร้างธุรกิจด้วยโมเดล การเลือกคน ให้เหมาะสมกับโมเดล คือสำคัญ โดยเฉพาะประเด็นแรก เราจะหางานเนี่ย ทำไมต้องเปลี่ยนงานบ่อยทำแล้วทะเลาะกันบ่อยๆหรือทำแล้วโดนหลอกโดนโกงหรือไปแล้วมีปัญหาเยอะ หรือทำแล้วเหมือนกับ ไม่ให้สบายบางคนถึงเป็นโรคจิตโรคประสาทก็เพราะอะไร เพราะเราทำงานไม่ตรงกับ อาชีพหรือโมเดลของเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะรู้ได้อย่างไร วันนี้เราจะมีเครื่องมือให้ ไปใช้ง่ายๆนะ โดยเข้าไปในเว็บไซต์ Poj Academy เราก็จะรู้ว่าเราได้โมเดลอะไรและเหมาะสมกับงานนี้ไหม